เดี๋ยวเรามานลุ้นกันนะดูเหมือนว่าทีมนี้จะเป็นทีมที่แบบว่าไม่ได้เป็นบอรแล้วทำไมไม่มีใครมากันละ่ะนี่คือนี่คือมนอุษย์แน่นอนนะเพราะมันตกลงกันไม่ได้นะ เตรียมนะตรงกลางจะเกิดนะตัวนี้มันโหดนะเนี่ยมันมันยิงแบบมันยิงไกลมันไม่ใช่แค่ยิงไก่นะมันแบบมันแรงนะแล้วแล้วก็สุดมันล็อกเป้าแล้วมันไซส์โค้งตามเรา แล้ยิ่งไม่ใช่แค่นั้นนะซ้ายโค้งตามเราทําให้เราเดินช้าอืดออีกความโหดของมันก็ประมาณนี้นะไม่เค่ไม่มีโอกาสไม่หยอดเลยว่ะเพื่อนเสียใจเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นงี้อ่ย ไปข้างล่างก่อนหรือข้างบนก่อนเดี๋ยวดูทีมดิดูท่าทางแล้วข้างบนแหละใช่ไหมไปเร็วๆเข้าอ้าวข้า,ขางล่างก่อนเหรอโอ้ยมันก็เร็วไปเร็วๆๆหนี้ๆ เฮ้ยนี่ไงเห็นไหมไฟวนมาแรงมากทำให้เราชะงักทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรทำให้เราชะงักทำให้เราเดินช้านะแบนบนนะไม่ต้องหวังละทีมนี้เขาไปอยู่แบนล่างกันมีเข้มคนเดียวสู้ไม่ไหวนะทำเต็มที่แล้ว ตอนนี้ต้องรีบฟาร์มกอดแล้วลนะ่ะไม่งั้นเลเวลสู้เขาไม่ได้ตีเบา เออเอาคืนเอาคืนมาทีมเราจะเล่นข้างล่างก่อนใช่ไหมได้มันเหมือนมันบอกว่าเราสูสีป่ะไปขึ้นไปข้างบนเร็วขึ้นไหมรูตอมอ่ะเอาไหม เ้อมนลงล่างกันเหรอเรียบร้อยพวงกกให้ ช่วยเก็บแมวเลี้ยวไ่เค่มมาแย่งทรัพยากรฝั่งมันนี่นี่คือหน้าที่ป่า โอ้ยไปก่อนแล้วลูกไฟวนมาโอ้ยเยี่ยมโหเวลาทีมเราสามัคคีกันนี่มันแบบว่ามันโหดอย่างนี้นี่เองนะเพื่อนนะเอาให้ได้แบบนี้ตลอดไปนะเพื่อวเวลาไปไหนไปด้วยกันนะมันมาแล้ว ระวัง้ายตุยโอ้มันจะแบบมันจะเคืบขานมาเอาตัวล่างกันแน่ๆเลยอ่ะเออถอยถอยดันลึกไปแล้วเนี่ยตัวบางอะ่ะเราอะ่ะจะไปบุกป,ป้อมเขาอะ่ะ <c oughs> ไม่ได้เลยนะแบบนี้ ไปไหนดีล่ะข้างล่างใช่ไหมป่ะมันออร่างกันนะเราต้องมาล่างหกวิเนี่ยเอาไม่ทันแล้วไประวังไประวังโอ้จะตุย เข้มจะไปทันไหมเนี่ยทีมมันเอาทันเดอร์แล้วนะโอ้ยนิดเดียวอะโอ้ยเราแย่งได้แย่งได้ยัะทำได้ไงอะ ทำไมมันต้องชาร์จอ่ะทันเดอร์หมดเหรออ่ะหมดไปเมื่อไหร่อ่ะทำไมทันเดอร์หมดเร็ว ยอดไม่ทานแล้วล่ะเฮ <5, 4, S 1> ้ย 2> 2, 1. 1> ไม่ใค่ไม่ได้หยออเในตาเนี้ยเสียใจอะ่ะ โอ้เขายัางชั่วชนะอยู่ได้ยอดได้ยอดตาเดียวเอง50แต้มมีคนกดไลค์ให้เรายินดีด้วยเป็นเพื่อนทุกคนอดได้มงกุฎทูดเลยไอน,นี่เก่งจริงจาต้องซื้อมาเล่นบ้างละ จะเก็บเหรียญเอออนให้ครบเนี่ยแต่ไม่เป็นไรวันนี้ร้อนแล้วก็เหนื่อยยังไม่ได้อาบน้ําเลยนะ